เห็นไหมมันความรู้สมความจะทำอะไรแบบ
คนแล้วก็ถอยออกไปเดี๋ยวอาจารย์ ก็ไม่รู้เนาะเรา
อยากจะ
มัน
ไม่รู้เรา
ขอบคุณอะไรอาจารย์ก็พูดมาทีละ
เดียวอ่ะ
ค่ะ
คนแล้วก็
ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
ก็ถอยไป
ก็ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะแล้วก็ครูชูด้วยค่ะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนตรงนี้ก็คืออาจารย์ชูด้วยอาจารย์นกแก้วเนี่ยวันนั้นหันกลับมาก็ดีใจมาก มาซื้อเครื่องค่ะ
หันกลับมาจากไหน ย้อนกลับไปกี่ปีแล้ว
แบบว่าไป2 ปีค่ะ
อ๋อ ย้อนไปนานเลย
เป็นรุ่นที่2
อ๋อ
ซึ่งรุ่น
ดูเสื้อดูเสื้อ
เก่ามาก
แฟนพันธุ์แท้
แท้
แฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
แฟนพันธุ์แท้
แล้วก็ได้กลับมาเรียนเพิ่มเนี่ยได้ความรู้เยอะแยะเลยแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์นกแก้วนะคะพวกเรารัก
จอย จอย จอย
อาจารย์ทุกคนเพราะวันนี้วันสุดท้ายที่อยู่กันมา4
เอามาเผื่อด้วย
วัน 4 คืน
สี่คืนต้องบอกว่าสี่คืนเพราะอะไรคะ
สี่ อ่า
5 ทุ่มกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ4 คืนแล้ว
5 ทุ่มกว่าแล้ว
ค่ะพวกเราซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจที่อาจารย์ได้ให้ความรู้กับพวกเรานะคะพูดแล้วมันก็ตื้นตัน ก็ขอขอบคุณอาจารย์ไว้เผื่อจะมีน้องๆพูดต่อนะคะขอบคุณมากค่ะ
เช่นกันครับขอบคุณมากครับนะ
ท่านพวงเลย
จะให้คนละพวง
ครับ ไม่เป็นไรครับให้ไว้ให้
โอ้ไม่ต้องเลือกค่ะให้เลยค่ะให้เลยค่ะ
อันไหนก็ได้ครับ
อาจารย์ใหญ่เอา
ครับ ขอบคุณครับ ให้เหมือนได้ทุกคนนะครับครับ
ให้ทั้งสองท่านเลยนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาเด็กๆไปคุยค่ะคุยกับอาจารย์นะคะ
เดี๋ยว พี่อันหนึ่งนะ
ขอบคุณมากนะครับครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
คิดลึกๆก็ลึกนะคะอาจารย์ใหญ่
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ
ค่ะเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
เออนี่เราผอนี่ครูใหญ่
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ
เหนื่อยด้วยใช่ไหม
ฮะ
ครับ
เหนื่อยไหม
ให้พร้อมกัน ครับขอบคุณครับครับผม
ค่ะ ค่ะเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวไปทำคุณแดงที่ต่อ
เป็นบรรยากาศดีๆสำหรับทุกคน
ถือว่าเป็นครูค่ะ
โอ้ยังสดชื่น
ลองค่ะถือว่าเป็นครูเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาก็ขึ้น
อ่ะพี่ตองจะไป
ฮะ
อีดีอีดีเอ เอ
ขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จทุกๆคนนะ
5 ทุ่มครึ่งยังสดชื่นกันอยู่เลย
ไป
ครับ
เดี๋ยว ตองมาตองมาเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
สัญญาว่าจะไปฝึกฝน
สัญญา
สัญญา
ขอวางนิดนึงนะคะขอวางนิดนึงนะคะ
สัญญาด้วย สัญญาแล้วส่งการบ้าน
พูดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวบ้างไหมเนี่ย
ต้องสัญญานางเงือกก่อนใช่ไหม
เมายาชาเลย
เขาอยาก
สัญญาว่าจะไม่กลัวในอนาคต
หัวเราะจะเลิกสั่นใช่ไหมสัญญาว่าจะเลิกสั่นเดี๋ยวจะขึ้นหิ้งพระ
ดูให้พอ
คนละพวงเดี๋ยวคนละพวงก่อนใช่ไหม โอเค มาเหลือตองใช่ไหม
เป็นไปได้
ก็ตองก็ขอขอบคุณอาจารย์พิงอาจารย์นกแก้วและครูชูแล้วก็คณะครูอาจารย์ทุกคน
เช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาส
ครับ
ค่ะ
คร
เฮังๆกันทุกคน
บ
เฮงๆนะคะเฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ
รวยๆค่ะ พวกเราก็ขอบคุณครูตองแล้วก็น้องปองมากเลยค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
มาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครูผู้ช่วยทุกคนนะคะ
คืออย่างนี้นะคะถึงจะเป็นครูผู้ช่วยแต่เขาทำเต็มที่ไหมคะ
ค่ะ เต็มที่
บ่นสักคำไหม
ไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่า คือคนที่เลือกมาเป็นครูหรือครูผู้ช่วยที่นี่ไม่ได้มาแค่เช้าคำเย็นเช้าจริงไหมคะ
จริง
ต่างกันกับคุณที่ไม่ได้ว่าคุณหรือที่คุณเรียนที่อื่นมามันต่างกันไหมคุณไอริน
ต่างกันค่ะ
ต่างไหมอันนี้ขนาดแค่ครูผู้ช่วยนะคะเขายังลุยได้ขนาดนี้
มากค่ะเก่งมากอาจารย์
อาจารย์ถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยคน อะไรที่เป็นแนวเดียวกันน่ะ จะเหมือนกัน
ค่ะ
รู้สึกอาจารย์ก็คล้ายๆอาจารย์แต่ว่ามันต่างกันไม่เท่าไหร่หรอก คุณมองเห็นอาจารย์ใน YouTube คุณต้องรู้สึกอะไรแหละ ถึงมาเรียนที่นี่ถูกไหมคะ งั้นคุณไม่เข้ามาเรียนกับอาจารย์หรอก
ถูก ใช่
ทั้งที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำแล้วอาจารย์จะไม่มีโปรไฟล์ในเรื่องของเป็นกรรมการหรือไปทำถ้วยรางวัลหรืออะไรที่ไหนทั้งสิ้นเพราะอาจารย์คิดว่าการเปิดโรงเรียนของอาจารย์อาจารย์พูดแต่แรกไม่ได้พูดเล่นๆไม่ได้ทำเพื่อเงิน บอกเลยไม่ได้ทำว่าถ้าอยากได้สิ่งนี้เพื่อเงินแต่ถามว่าจะเรียนฟรีมันเป็นไปได้ไหมชูน้ำไฟตึกมันได้ไหมมันไม่ได้นะคะแต่ที่นี่มันต้องมีค่าแรงค่าอะไรนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ทำเพื่อสิ่งนี้เราได้เงินนะ แต่จริงๆอ่ะเราทำเพื่อใจคุณเห็นแล้วเนี่ย5 ทุ่มกว่าแล้ว อาจารย์ก็ท้องถามว่าที่อื่นเขาจะมาทนอย่างนี้ไหม ไม่ทนหรอกเขาปล่อยให้ครูลุย
เรียนก็ได้แล้วค่ะ
เรียนได้ก็ได้ไม่เรียนก็แล้วแต่คุณเพราะได้เงินไปแล้วนี่ใช่ไหมคะได้ไม่ได้ก็เรื่องของคุณแต่ที่อาจารย์บอกทุกครั้งจุดประสงค์ของที่นี่ดูจากครูผู้ช่วยก็ได้ไม่ต้องดูจากตัวอาจารย์นะคะครูผู้ช่วยเป็นยังไงอาจารย์เทรนเข้ามาแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครูชูเนี่ยก็5 ทุ่มเที่ยงคืนยังอยู่อาจารย์บอกให้กลับบ้านตั้งนานแล้วเนี่ย ก็ยังไม่กลับนะคะเพราะอะไรมันอยู่ด้วยกันแล้วมันผูกพัน อาจารย์ถามว่า4 วันที่อยู่ด้วยกันมารักกันไหมคะ
รักนะคะ
รักกันไหม
รัก
เรารู้จักกันมานานหรือยัง
ใช่
ใช่ไหม
เราอยู่ด้วยกันตั้ง
อาจารย์ถึงเอาครูผู้ช่วยหรือครูมา
เรียนนานแล้วนะ <laughs> เรารู้จักกันนานแล้วนะ
ครูที่เนี่ยก็รักกันอย่างนี้แหละค่ะคือแค่มองตารู้ว่าทำอะไรคิดอะไรเขาก็อาสาที่จะเข้ามาช่วยอาจารย์ไม่เคยบังคับใครมานะ ตองมาไหม มาช่วยนู่นนี่มาช่วยสอนเขาก็อยากมาอาจารย์ก็ดูแววว่าใจเขาเป็นยังไง คนรักอาชีพนี้ไหมถ้าไม่รักอาชีพดึงเข้ามาเขาอยู่ได้ไม่ถึงวันละค่ะ 4-5 ชั่วโมงเขาจะกลับแล้วเขาไม่อยู่หรอกดูใจคนดูได้ไม่ยากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนเหมือนกันอยู่ด้วยกันได้ คนประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกันได้อาจารย์ถามคุณทุกครั้งเวลาจะมาเรียนคุณรักอาชีพนี้ไหม คุณอย่าเพิ่งไปเล็งถึงเงินอาจารย์ถามตัวเองเหมือนกันครั้งแรกที่ไปเป็นครูสอนถามว่ารักการเป็นครูไหม เพราะว่าหนึ่งรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสามพี่ก้อยอาจารย์ไม่ได้สอนเพื่ออยากเป็นครูนะ เพื่ออยากช่วยกันเฉยๆ
ใช่ค่ะ
เราจะช่วยอะไรกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันไปช่างอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองไม่ได้คิดจะเป็นครูในอนาคตแต่พอวันหนึ่งสอนมาแล้ว
ช่างช่วยช่างนะครับ
ช่างช่วยช่างใช่จริงๆอาจารย์คือเกิดจากช่างช่างช่วยช่าง
มีปัญหาอะไร ได้ปรึกษาได้
จะหยุดที่รุ่นสามแล้วจะไม่สอนต่อแต่พอเห็นนักเรียนที่สอนไปเขาทำงานได้ มันเป็นความพองโตของหัวใจความเป็นครูนะคะว่าเฮ้ยเขาทำได้ดีใจอ่ะ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์ไม่อยากให้คุณทำได้อาจารย์ไม่มาขุกอยู่ถึงจะเที่ยงคืนแล้วหรอกค่ะคงปล่อยคุณกลับ6 โมงคุณมีปัญหาคุณไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วคุณก็กลับไปสอนอะไรก็ได้ตามนั้นแหละคุณไม่มาต่อต้านต้องสอนฉันต่อนะคุณก็ไม่มีหรอกคุณยังอยากกลับบ้านด้วยซ้ำใช่ไหมแต่อาจารย์มองคุณยังเหลืออีกเยอะอ่ะ มันยังเหลืออีกไกลอ่ะแต่ทีนี้เราจะต้องทำอะไรกันต่อคะส่งงาน ส่งมาหาคุณชูก็ได้ถามเรื่องใช้สียังไงใช้เครื่องยังไงทำไมถึงนี้ติด
หลังจากนี้ไปก็จะฝึกนะครับ
หลังจากนี้ไปเราไม่ได้ทิ้งกันจริงไหมคะคนรุ่นเก่าๆพี่นานาจริงไหม
จริงค่ะ ค่ะจริงๆค่ะไม่ทิ้งกันค่ะ
คนเรา
อาจารย์ตอบทุก
มีอะไร
เกิด
อย่าง
ก็
มายังทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องมีการฝึก
ใช่ มีไลน์
ไม่มีใครทำ
คุยไลน์ถาม
ถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะถามได้เลย
ไปตั้งแต่เกิด นะ เราค่อยฝึกแล้วมันจะความตั้งใจมันจะประสบความสำเร็จเองนะครับ
ทุกครั้ง อาจารย์ ทุกท่านก็ตอบไลน์อย่างดีค่ะจริงๆใช่
ตอบค่ะ ตอบช้าหรือเร็วก็ต้องตอบถ้าอาจารย์สอนคุณอย่างนี้อาจารย์ไปตอบได้ไหมมันก็ไม่ได้
ใช่ตอบไม่ได้
ต้องสอนจบแล้วไปดูว่าไลน์ลูกศิษย์ถามอะไรไว้อย่างเมื่อคืนตอบเจ้ยเห็นไหมคะก็ยังตอบอาจารย์ถึงบ้านตีเที่ยงคืนตีหนึ่งอาจารย์ตอบไม่ได้ว่าเจ้าอาจารย์ปวดหัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาตอบใหม่นะอาจารย์เขาก็รอนะเขาก็เข้าใจว่าอาจารย์ยุ่งถ้าตอบได้คือจะตอบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราดูแลกันไม่ใช่ว่าเสียเงินมันแล้วไม่สนใจไม่มีที่เนี่ย
ค่ะ
เรียนไม่รู้เรื่องพี่ก้อย2 ปีแล้วยังเกิดมาเรียน ให้รู้เรื่อง
2 ปีแล้วนะพี่ก้อย
จะ2 ปีเข้าไปแล้ว
จะ 2 ปีแล้วค่ะ
ยังเห็นทรงคิ้วยังหางยังตวัดไม่ได้เลยมา turn ทักทีเถอะทำไมต้องมีการ turn
ยังอยู่ในกลุ่มยังไม่หลุดไปไหนเลยเห็นไหมไม่ทอดทิ้งกันนะแล้ว
ยังไม่หลุดไปไหนเลยตั้งแต่รุ่น 1ยันรุ่น
มาคราวนี้สวย
20 กว่าแล้วค่ะ
อ่า
สวยกว่าไป
ยังไม่หลุดไปไหนเลยสำหรับโรงเรียนเรานะคะอาจารย์เปิดโรงเรียนขึ้นมาโดยกระทรวงศึกษาธิการและสาธารณสุขยอมรับคือ
ค่ะ
อาจารย์ทำด้วยใจบอกตรงๆเลยนะคะทำด้วยใจอยากให้คุณเป็นช่างแล้วก็จะแจ้งล่วงหน้าว่าอาจจะไม่นานอาจารย์จะเลิกสอน แต่จะเป็นคณะครูสอนแทนนะคะ
ค่ะ
พออาจารย์คลอดแล้วอาจจะอะไรยังไงก็ให้ว่ากันอีกทีแล้วเป็นครูสอนแทนแต่อาจารย์จะมาแจมบ้างอะไรบ้างพักยกเพราะว่านี่ก็5
พักยก
เดือนก็รู้สึกว่าปวดปั้นท้องแล้วแต่
อ่า
ค่ะ
อาจารย์อยากทำให้มันดีที่สุดที่เขา ลงทะเบียนมาอย่างอีกเดือนหน้าเดือนหนึ่งเดือนเมษาอย่างให้ดีที่สุดหลังจากนี้อาจารย์รู้แล้วท้องโตจะไปไหนไม่ได้แล้วขึ้นชั้น4อย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะคะคือบอกว่ามีเรียนอาจารย์เรียนสอนอีกทีเต็มที่เดือนหน้าคือเมษา แต่คณะครูที่นี่เก่งไหม
เก่งค่ะ
เก่งไหม
เก่งค่ะ
เขาสามารถวิเคราะห์งานได้หมดเลยก็อาจารย์ก็เลยว่าถ้าอาจารย์ลดไปคนหนึ่งก็เอาตองกับเปล่าขึ้นมาช่วยอาจารย์2 คนเป็น1 คนอาจารย์ก็ยังดี <laughs> ได้คนละครึ่งก็ยังดีนะคะ
ได้ค่ะอาจารย์
พี่ชูนี่คอยดูแลทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกๆคนก็สามารถเป็นอย่างเงี้ย อย่างครูตองได้
ครูชูเขาก็น่ารักค่ะ
ครูชูเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ให้เป็นครูธรรมดานะอาจารย์บอกอาจารย์นับถือเหมือนแม่คนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
นี่จากหัวใจเลยนะ นะคะเหมือนแม่คนหนึ่งคือเหมือนพี่สาวก็เหมือนเพราะทุกๆอย่างเราคุยกันไม่มีความลับกันเลย คุยกันทุกๆเรื่องแล้วก็ช่วยเหลืออะไรกันได้ก็ช่วยถามบางทีญาติพี่น้องมาช่วยเราขนาดนี้หรือเราช่วยเขาขนาดนี้ไม่มีด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
บางทีเนี่ย โลกใบนี้พี่น้องกันก็ยังไม่เท่ากับคนที่เรารู้สึกอบอุ่น ถ้าเรารู้สึกอบอุ่นกับใครอาจารย์ไม่ได้ไม่ถือว่าญาติพี่น้องต้องรักมากกว่าคนอื่นนะอาจารย์ถือว่ามนุษย์ในโลกนี้เป็นญาติพี่น้องกันหมด แล้วแต่เราจะวนเวียนมาเจอกันเมื่อไหร่ หมดกรรมก็เจอกันเมื่อนั้นแหละหรือมีกรรมก็เจอกันนานเลย ถึงบอกว่าบางทีคนโทรมาเรียนน่ะอาจารย์ทำไมมันแพงจังนู่นนี่นั่นจังอะไรเงี้ยอาจารย์บางครั้งอาจารย์ก็พูดไปคำหนึ่งนะใครเคยได้ยินบ้าง ถ้ามีบุญคงได้เจอกันใครได้ยินคำนี้กับอาจารย์มั้ย
นี่ไงอยู่ในไลน์ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> อยู่ในไลน์
คือคนที่คนบอกว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์อาจารย์ที่จะให้เขามาเรียนพอให้เขามาเรียนเสร็จแล้วบางครั้งเขายิ่งจะวนไปที่อื่นแต่เราไม่ได้บอกว่าที่อื่นไม่ดีนะ
ค่ะ
แต่ดูเหมือนเขายังงงๆอะไรหลายๆอย่างเราจะบอกว่าถ้ามีบุญคงได้เจอกันนะคะ <laughs> พูดแค่นี้แหละว่าจะพูดยังไงต่อนะคะเพราะอยากให้เขาจบที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
ยิ่งไม่มีเงินอ่ะยิ่งอยากลากมาเรียนให้จบเพราะจริงๆแล้วการทำสอนเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วอาจารย์แทบไม่เหลือเห็นปะ ไม่ใช่จะเหลือนะรอดได้ไม่กี่คนแล้วเทิร์นกี่คน ถ้าจะไม่เหลือแล้วอยู่กันไปแล้วมาได้เทิร์นอีกไหมมาอีกแล้วเปิดน้ำไฟอยู่กันอย่างนี้กันอีกแล้ว
ขอมานะคะนี่ขอมา
นอนฟรีด้วย
เดี๋ยวต้องเก็บค่าน้ำค่าไฟ
อ้อนวอนนะเนี่ยอ้อนวอนอ้อนวอน
อ้อนวอนมา
เพราะฉะนั้นแล้ว
เลย
ไม่จ่าย
เหมือนได้คล้ายว่าเราได้ช่วยกัน
ใช้น้ำ
จริง
นี่แวะหน้าเป็นไงโอ้หน้าเด็กเลย
ค่าน้ำค่าไฟเลยดีกว่าไหมเนี่ยดิตนา
บางคนเนี่ยทำบุญชอบทำบุญเอาสื่อออกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราทำบุญน่ะมนุษย์ด้วยกันเนี่ยถ้าเรามีอะไรให้ได้ให้เถอะค่ะ
ค่ะ ใช่
นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พอให้ก็ได้
อาจารย์
ครับ
ให้เถอะมันหมดแรงกันแล้วอาจารย์ก็หมดแรงแต่อาจารย์ก็สู้นะคะสู้เพื่ออยากให้คุณเป็น
เพราะว่า
ไม่ใช่กลับไปแล้วทำงานไม่เป็นมันเครียดพี่ชูเป็นไหม
ค่ะ
อาจารย์คุยกับสามีหรือคุยกับคุณชูประจำพี่ชูเหลือใครบ้างที่ยังไม่เป็น
ใช่อาจารย์จะสั่งตลอดบอกว่าให้ดูใครไม่เป็นเอามาพี่ชู
ชูลองดูสกรีนตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นเนี้ย
เขาห่วงพี่ลินนานามากตอนแรก
อาจารย์จะห่วงนักเรียน
ห่วงทุกคน
เพราะว่าทำอะไร
อัน
ดู
ไม่เป็นเลย
นี้ห่วงมากแต่ว่าตอนนี้สมใจแล้วเก่ง
อันนี้สมใจ
ไม่
ห่วง
เวลา
ห่วงแล้วมีความกระตือรือร้นที่จะทำ
มาก
ค่ะ
แล้วเขาไปได้เนี่ยเราจะเริ่มปล่อยละเหมือนคล้ายๆเราอาจารย์บอกเสมอๆว่าเหมือนครูเหมือนเรือจ้างไม่ผิดคำพูดนี้หรอกพอเราดึงขึ้นฝั่งได้แล้วเราก็ต้องหวังหมดห่วงละไปดึงคนอื่นมาใหม่
เราก็จะดูด้วยว่า
คนไหนยังตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ก็ดึงขึ้นมาใหม่ มันไม่แตกต่างหรอกค่ะห่วงแล้วอาจารย์จะคิดแต่เสมอว่าชูรุ่นหนึ่งเหลือใครหรือรุ่นสองพี่ชูพี่ก้อยเอามาหน่อยไหม
ตามแล้วตามอีกพี่ก้อย
พี่ไหมเหลือพี่ไหมอีกคนนึงดึงขึ้นมาใครให้หายไปแล้วใครทำงานดูในไลน์ในเฟซยังม่องแม่งแม่งอยู่เงี้ยคือดึงมาบางที
ที่อื่นเขาไม่มีหรอกค่ะเขาก็จบแล้วก็จบกันไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าใจอ่ะ
ใช่
จริงๆที่อื่นเป็นอย่างนี้จริง
ค่ะนะคะอาพี่จะพูดอะไรมั่ง
ค่ะแต่ก็ยังโชคดีค่ะ
ก็นี่แหละก็ทุกอย่างก็อาจารย์นกแก้วเขาพูดมาแล้วก็เป็นห่วงลูกศิษย์ทุกคนแล้วก็
พูดหมดแล้ว
happy
สรุปว่า
ก็ถือว่ารุ่นนี้รุ่นแรกของที่ตึกที่นี่ที่ย้ายมาสาขาของปากเกร็ดนะครับเป็น
สรุปง่ายไหม รุ่นแรก
ปากเกร็ด
รุ่นแรกก็ได้มีโชคมี อะไรที่ดีๆมาเจอกันก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จใน
รุ่นประเดิม
ไม่มีอะไรที่บังเอิญที่เรามาเจอกัน
ครับครับ นี่
ค่ะ
ชูเอ่ยมาก
รุ่นประเดิมนะ
อาซิ
ชู
จูพูดสิ
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็มีอะไรก็ปรึกษาครูได้
มีสิครับมี ไม่มีอะไรมีคือ
ไม่มีอะไรแต่มีอะไร
ก็คือรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นมาปกติทุกรุ่นจะคอยอยู่กับอาจารย์ตลอดแต่
แต่มีอะไร สรุปว่ามีอะไร
ใช่ใช่
ครับ
ว่าพอดีบังเอิญว่าสร้างตึกใหม่แล้วก็หลายๆเรื่องครูต้องรับผิดชอบนะคะแต่ก็ห่วงทุกคนใครมีปัญหาอะไรก็ถามครูได้ตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ ครูขายของค่ะ
<laughs> ไม่มี
ดูแล
ไม่
ดูแล
ทุกอย่าง
ก็ไม่เชิงว่าเรื่องขายของหรอกที่เรื่องขายของบอกนิดนึง
กัน ดูแลกัน
ค่ะ
แต่ก่อนเราเคยขายของไหมพี่ก้อย
ไม่เคยเลยค่ะค่ะ
ไม่เคย ขายเพราะอะไร
ลูกศิษย์ต้องการ
เพราะคุณไม่ต้องไปงมอ่ะ
ใช่
ลูกศิษย์ถาม
ไม่ต้องไปงมหัวหา
ทำไมไม่จัดอยาก
ใช่
เครื่องอะไรอยากรู้ว่าอะไรจริงไหม
รู้ว่าเครื่องมืออะไรใช้ข้อใหม่แบบไหนเรา
ใช่ค่ะ
สีอะไรดีค่าเครื่อง
ก็เลยจัดให้
สรุปให้เลย
ที่ไหน ก็เลยต้องเอามาซื้อมาไว้ที่นี่
สรุป
สุดท้ายก็หามาให้
สรุปให้เลยคุณไม่ต้องไปควานหา
ไม่เพราะว่าครูเคยผ่านสถาบันอื่นที่เขาขายของเขาจะจัดโปรโมชั่นอะไรไม่รู้เขาจะ
ใช่
เขาตั้งหน้าตั้งตา
ยัดให้เราทุกอย่าง
แล้วเราก็ไม่รู้เรื่อง
ขายอย่างเดียว
เอาไปใช้ไม่ได้ค่ะ
จัดที่นี่ขายก็คือต้องอิงราคา
เอาไปใช้ไม่ได้
ใช่
กลางราคาที่
แล้วขึ้นมาซื้อของไหมคะทำคิ้วไหมคะอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างนี้แต่พวกเราเคยถามไหม
ย่อมเยา
ไปทำคิ้วไหมคะทำฟรีไหมทำฟรีที่เราคิดตังค์นะจะบอกให้แล้วซื้อของยังคะอาจารย์เคยถามไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยถามที่นี่ไม่ถามแต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำงานคุณจะเอาไปทำงานไปเปิดเลยไหมหรือคุณจะเอาไปซ้อมก่อนคุณก็ให้ครูชูเขาแนะนำคุณจะได้ประหยัดเงินที่จัดของไว้ที่นี่คือเหตุผลนั้นนะคะ
ก็เห็นไหมอันไหน
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นอะไรครูก็ยังบอกว่ายังไม่ต้องเอาที่จำเป็นไปก่อน
อาจารย์ก็จะไม่ อย่าเพิ่งเอา
ใช่ค่ะเมื่อเช้าก็ปรึกษาครูชูตั้งแต่เช้าว่าจะ นางจะซื้ออะไรอะไรดีไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถามไปเยอะอย่าไปเคลียร์
ครูก็แนะนำมาแบบนี้เพราะวันนั้นนาไปที่อุดรนาก็ซื้อของมา
เรื่อง
กล้องด้วยไงแผ่นกล้องด้วยนะ
ค่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราบอกว่าถ้าอยากซื้ออุปกรณ์ที่มีคุณภาพเนี่ยอาจารย์คัดมาไว้ให้แล้ว
ดอลลี่ดอลลี่
ค่ะ
ไม่ใช่ทำเพื่อธุรกิจนะคะอย่างเครื่องกับสีผลิตมาเพื่อเหตุผลมันหาดีๆไม่ได้สักทีเหมือนคุณไอรินมาเจอเครื่องอย่างนั้นนะคุณอยากทำต่อไหมล่ะอาจารย์ก็รู้สึกอาจารย์สอนไปแล้วมันขัดใจเนอะวะสอนไปขัดใจเราไปสอนไปขัดใจเราไปอ่ะ
ถ้าไม่ได้เจอกับตัวเองแล้วก็เปลี่ยนมาเจอมุมมองใหม่ๆเราก็ไม่รู้
สีก็ดำดำด่างด่างนะมันเหนื่อยอ่ะ
มันใจมันก็ขัดมันใช่เหรอใช่เห
<laughs>
ใช่
รออะไรอย่างเงี้ยถามไป
อาจารย์ถึงต้องผลิตขึ้นมาไม่ใช่เหตุผลเพราะการตลาดนะคะเพราะอยากให้มันจบๆมันจะได้ไปโล่งๆนะพี่สมัยก่อนอธิบายเรื่องเครื่องกับสีวันหนึ่ง
ใช่
จริงไหมพี่ก้อย
ใช่
โต๊ะ2ตัวคุณเชื่อไหมว่าสีเยอะกี่ยี่ห้อเป็นร้อยยี่ห้อ
ใช่ใช่เต็ม
เป็นร้อยขวด
สามโต๊ะ
ผมเปรียบเทียบให้ดูว่าอะไรมัน
ถามดูสิคะนี่คือของจริงนะ
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรใช่ไหมคะ
คือมันไม่รู้คือทุกยี่ห้อในประเทศในโลกวันนี้อาจารย์เอามาวางไว้หมดแล้วอะอธิบายสีนี้นะคะมาจากประเทศนี้นี่ดีนะอย่างเงี้ยแล้วมันเหนื่อยมากแล้วลูกค้ารู้สึกก็งงว่าจะซื้อยี่ห้อ
มันคือการ
ใช่
อะไร มันเยอะมาก
ค่ะ
นี่มาสรุปให้เลย
เครื่องเหมือนกันเครื่องอันนี้เป็นอย่างเงี้ยเครื่องนี้เป็น
ที่ช็อป
ใช่
กลายเป็นพอจะเอาเสร็จแล้วเป็นไงคะสามีขึ้นทางด่วนไปนู่นนู่นกี่สถาบันก็ไปซื้อตามสถาบันอื่นมาให้แต่ก่อนเนี้ย
พยายามเลือกที่ดีที่สุด
พยายามที่สุดให้ลูกศิษย์แล้วมันกลายเป็นว่ามันเราเหนื่อยลูกศิษย์ก็ไม่ยอมไว้ใจที่อื่นก็จะให้แต่เราหาให้ ค่ารถค่าน้ำมันบางทีไม่ได้ซ้ำ น่าสงสารมากก็เลยต้องเอาทำอย่างเงี้ยแหละคือต้องเอาออกมาให้มันโอเคการซีเรียสเรื่องเครื่องกับสีขอให้ทำเป็นมียี่ห้อดีๆนะคะเครื่องก็ขอให้เป็นเข็มอนามัยนะคะไม่ใช่ยี่ห้ออาจารย์อาจารย์ก็ไม่ซีเรียสซื้อที่อื่นก็ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ขอเป็นเข็มอนามัยนะคะแล้วก็มีตู้ฆ่าเชื้อแล้วก็ให้เป็นสีนาโนเพื่อคิ้วลูกค้าจะได้ไม่เขียวไม่ดำไม่อันตราย
ค่ะ ค่ะ
นาโนมันปลูกขนคิ้วเคมีมันทำให้เขียวให้เขียวไปทางข้างล่างเลย ขนร่วงด้วยนะคะ ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนไหนยังใช้อยู่หรืออยากได้ราคาถูกๆมันก็อีกเรื่องนึงคุยกันไปแต่เป็นอาจารย์ถ้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์ขอเรื่องความสะอาด
ค่ะ
เพราะคนที่ดูแลเราอยู่คือกระทรวงสาธารณสุขนะคะจำไว้
ค่ะ
แล้วก็คิดถึงหน้าอาจารย์ด้วย <laughs> เวลาจะไปสักคิ้วหรือจะอะไรอย่างเงี้ยดูให้มันสะอาดรักษามาตรฐานให้มันโอเคนะคะ
รักษามาตรฐานครับ สะอาด
ค่ะ
ขอให้ทุกคนนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะคะเจริญรุ่งเรืองในที่การงานเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ขอให้เป็นช่างที่ดีที่จรรยาบรรณในประเทศไทยนำพาประเทศไทยสู่ความเจริญข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โชคดีกันทุกคนครับ
เป็นช่างตัวอย่างนะคะความ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
กัน รักกันรักกัน
<laughs>
เรารักกันนะเรารักกัน
อาจารย์ข้อปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะ
อย่าลืมจ่ายค่าพวงมาลัยคืนพี่ก้อยนะ
ค่ะ